สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะมานำเสนอวิธีการ ใช้งาน Alfresco ในส่วนของการเข้า จัดการไฟล์ต่างๆนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับจากหน้าจอที่เห็นตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดนะครับหลังจากเราล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้นะครับไปที่ เมนูที่เขียนว่าแชร์ไฟล์นะครับดังรูปนะครับ แล้วทำการคลิกนะครับ เมื่อเราทำการคลิกที่ส่วนของแชร์ไฟล์แล้วนะครับเราก็จะปรากฏหน้าจอของ แชร์โฟลเดอร์ต่างๆนะครับโดยหน้าจอจะแบ่งเป็น2ส่วนดังนี้นะครับทางซ้ายจะเป็นส่วนที่เรียกว่า Quick Link นะครับหรือว่า Quick Menu Bar นะครับซึ่งก็จะมีแบ่งเป็นเมนูหลักๆดังนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของ Document นะครับก็จะมีการจัด หมวดของ เป็นส่วนของเหมือนของการกรองเอกสารให้เรานะครับว่าเอกสารที่เราจะดูเนี่ยมีอยู่ในหมวด ประเภทแบบใดบ้างนะครับอย่าง all document ก็คือโชว์เอกสารทั้งหมดนะครับ am editing ก็คือให้โชว์เอกสารที่เราได้ทำการแก้ไขอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ Other are editing นะครับก็คือ ให้โชว์เอกสารที่ผู้ใช้คนอื่นนะครับ ได้ทำการแก้ไขอยู่ณตอนนี้นะครับ Recently modified ก็คือ เอกสารที่เพิ่งถูกแก้ไขล่าสุดนะครับ ว่า recently add ก็คือ เอกสารที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในระบบล่าสุดนะครับส่วน my favorites นะครับก็คือเอกสารที่เราเซตเป็น favorite ไว้นะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นแชร์ไฟล์นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแชร์โฟลเดอร์นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยระบบก็จะแสดงโฟลเดอร์ที่เราสามารถ มีสิทธิ์เข้าใช้งานได้นะครับ ถ้าเราไม่มีสิทธิ์ใช้งานก็จะไม่ปรากฏโฟลเดอร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ส่วน Category นะครับก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ของเอกสารต่างๆนะครับถ้ามีการกำหนดไว้นะครับก็จะ มีรูปแบบหมวดหมู่เอกสารนะครับว่าเป็นประเภทอะไรนะครับเราสามารถมา คลิกตรงนี้เพื่อกรองเอกสารที่เราต้องการดูได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของแท็กนะครับโดย เอกสารหรือโฟลเดอร์ต่างๆที่อยู่ในระบบเนี่ยเราสามารถที่จะใส่แท็กนะครับ ซึ่งตัวแท็กนี้ก็จะเหมือนเป็น mark เป็นหมายเหตุหรือเหมือนการติดป้ายให้ ไฟล์หรือเอกสารนั้นๆนะครับว่าโอเคเอกสารนี้เป็น มีหมายเหตุมีแปะเป็นประเภทอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวอธิบายรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ส่วนที่2นะครับตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนของ main content นะครับก็จะ โดยปกติแล้วก็จะแสดงเป็นโฟลเดอร์หรือว่า list ของไฟล์ต่างๆนะครับจะมาแสดงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดที่ เราเห็นนะครับ โดยตรง main content ตรงนี้เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับส่วนที่เป็นแชร์ไฟล์ตรงนี้นะครับตัวอย่างเช่นถ้าผมคลิกที่โฟลเดอร์ test ตรงนี้นะครับ เราก็จะแสดงไฟล์ที่อยู่ใน โฟลเดอร์ test เนี่ยทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรบ้างทั้งไฟล์ทั้งโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ตรงนี้อย่างตัวอย่างนะครับ โดยส่วนของ Main Content เนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนดังนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นเมนูที่ใช้ จัดการโฟลเดอร์หรือไฟล์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น อันแรกคือเมนู select นะครับ ก็คือ select เลือก document เลือกโฟลเดอร์หรือว่าเลือก ไฟล์ต่างๆ ตรงนี้เราสามารถมาใช้เมนู select นี้เป็นตัวช่วยในการทำงาน อย่างเช่นผมเลือก select folder นะครับ ระบบก็จะเลือก โฟลเดอร์ทั้งหมดที่มีตรงนี้ ใน list ตรงนี้มาให้นะครับ นั่นก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเมนู create ตรงนี้นะครับ ก็คือใช้สำหรับสร้างไฟล์หรือเอกสารอะไรขึ้นต่างๆ ขึ้นมาบนนี้ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกที่จะส่วนใหญ่ก็คือที่เราจะใช้งานอยู่หลักๆ ก็คือจะเป็นส่วนของสร้างโฟลเดอร์นะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้เนี่ยเอกสารตรงนี้เนี่ยณปัจจุบันระบบ Alfresco ของ Sritrang ยังไม่ได้รองรับการใช้งานตรงส่วนนี้นะครับ เมนูถัดไปนะครับที่เราจะใช้งานบ่อยๆก็คือเมนูอัปโหลดนะครับ อัปโหลดตรงนี้เนี่ยจะใช้สำหรับ อัปโหลดไฟล์เข้ามาในโฟลเดอร์หรือ คอนเทนต์ตรงโฟลเดอร์ต่างๆที่อยู่ในระบบ Alfresco นะครับ เราสามารถที่จะเลือกกดเมนูอัปโหลดนะครับ ระบบก็จะแสดง dialog ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราเลือกไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเรา แล้วก็อัปโหลดขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของ select item ตรงนี้นะครับ โดยปกติจะ disable ไว้อยู่นะครับ จนเมื่อเราทำการ select folder หรือ item ต่างๆ เมนูนี้เนี่ยก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ ซึ่ง มันก็จะเป็นการจัดการว่าเราจะจัดการกับ ไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราเลือก ด้วยกระบวนการอะไรนะครับ อย่างเช่นก็จะมีหลักๆที่เห็นก็คือ download as file ก็คือ เมื่อหากเรามีสิทธิ์เนี่ยในเข้าถึงไฟล์หรือโฟลเดอร์นั้นเนี่ยเราสามารถจะดาวน์โหลดไฟล์เหล่านั้นมา เก็บไว้ในเครื่องเราได้นะครับที่2คือ copy to นะครับ ก็คือใช้สำหรับ copy ไฟล์หรือโฟลเดอร์นี้เนี่ยไปไว้ยังโฟลเดอร์อื่นที่อยู่ในระบบ Alfresco นะครับ 3 ก็คือ move to ก็จะคล้ายๆกับตัว copy นะครับ แต่จะเป็นการย้ายไฟล์เลย ก็คือจะ move จากโฟลเดอร์หรือตำแหน่งปัจจุบันที่อยู่ใน Alfresco เนี่ยไปยังโฟลเดอร์ใหม่ที่อยู่ในระบบ Alfresco เช่นกันนะครับ อันสุดท้ายครับก็คือ delete ก็คือลบ ไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราเลือกอยู่ในปัจจุบันนี้ทิ้งออกไปจากระบบนะครับ โอเค ส่วนถัดไปทางขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ คอยช่วยให้เราสามารถดูรายละเอียดของไฟล์ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันแรกก็คือ sort นะครับ ก็คือการจัดเรียงเอกสารนะครับ โดยจะเรียงตรงนี้เนี่ยก็คือจะให้เรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากนะครับ ก็คือจะเป็น ascending หรือ descending นะครับ ส่วนถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัมพันธ์กับเมนู sort ตรงนี้นะครับ ก็คือจะให้เราสามารถระบุได้ว่าเราต้องการจะเรียงเอกสารเนี่ยด้วย อะไรนะครับ ด้วยตามชื่อตาม title ตาม description หรือว่าตามวันที่ถูกสร้าง หรือว่าตามวันอะไรตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ส่วนถัดไปตรง Option ตรงนี้เนี่ยก็จะ มีเป็น Option ที่เราสามารถทดลองใช้งานก็คือ มีการจัด รูปแบบการแสดงผลตรงนี้นะครับ ว่าเราจะให้แสดงผลแบบไหนได้บ้างนะครับ จะแสดงเป็น Full Screen เปิดเต็มจอเลยก็ได้ หรือ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่ว่าจะให้โชว์การวิวแบบไหน อย่างเช่นเป็น Simple View โดย default ก็คือจะเป็น Simple View แบบนี้นะครับ จะกำหนดเป็น Gallery View นะครับ ก็จะทำให้เราเห็น ถ้าหากเป็นไฟล์รูปภาพก็จะเห็นรูปภาพเบื้องต้นได้นะครับ หรือว่าเป็น Frame Strip Thumbnail อะไรตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือก จัดรูปแบบการแสดงผลได้นะครับ ครับ สำหรับ ส่วนถัดไปนะครับก็คือตรงนี้ก็จะมี โดยในส่วนของไฟล์หรือโฟลเดอร์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ หากเราเอาเมาส์ไปวางตรงชื่อของไฟล์โฟลเดอร์เหล่านี้นะครับ เราก็จะเห็นเมนูย่อยๆ ทางขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนูจัดการ อย่างที่เห็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ copy to move to ก็จะคล้ายๆกับตรงที่ส่วน select item นะครับ หรือว่า delete folder หรือว่าจัดการ permission ต่างๆ ได้นะครับตรงนี้